สวัสดีครับ สิ่งหนึ่งที่ฝากฝั่งคอมมิวนิสต์รวมถึงรัสเซียด้วย พยายามเอาชนะฝ่ายตะวันตก และก็พยายามตั้งโครงการวิจัยพัฒนาขึ้นมา ก็คืออาวุธความเร็วสูง และก็ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศพิสัยไกล ความคาดหวังก็คือความเหนือกว่าชาติตะวันตก เราก็ได้ยินขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกเยอะแยะมากมายหลายยี่ห้อ จากทั้งจีนและก็รัสเซียนะครับ รวมไปถึงขีปนาวุธอากาศสู่อากาศพิสัยไกล ที่มีระยะถึง สี่ร้อย กิโลเมตร จนบรรดากองเชียร์เฮโลกันคิดว่ารัสเซียล้ำหน้ากว่าสหรัฐ เพราะว่าสหรัฐไม่เห็นมีโครงการอาวุธแบบนี้ โดยเฉพาะเรื่องขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิก จริงๆสหรัฐก็มีการวิจัยมาก่อนแล้วนะครับ เรื่องไฮเปอร์โซนิก แต่ก็มีปัญหาเรื่องความไม่เสถียร และก็เรื่องวัสดุศาสตร์ ที่ทนความร้อนแรงเสียดสีในความเร็วระดับสูงไม่ดีมากนัก ที่สำคัญก็คือควบคุมทิศทางไม่ค่อยได้ ไม่มีความแม่นยำ สหรัฐเลือกที่จะพัฒนาความแม่นยำมากกว่าความเร็ว เน้นประสิทธิภาพมากกว่านะครับ แต่ว่าขีปนาวุธของสหรัฐก็มีความเร็ว แต่มันก็ไม่ถึง เก้า มัค สิบ มัคนี่ขนาดนั้น อย่างเครื่องบิน เอส อาร์ เจ็ดสิบเอ็ด ที่มีความเร็วมากๆ อันนี้ก็ถูกยกเลิกไป เพราะว่าพิจารณาแล้วความเร็วไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างของชีวิต สหรัฐทำมาก่อนแล้วโดยเฉพาะขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิก ส่วนรัสเซียกับจีนนี่เพิ่งมาตื่น และก็มีโครงการขึ้นมาเรื่องอาวุธไฮเปอร์โซนิก จริงๆมันก็เป็นโครงการอยู่นะครับ แต่ว่าเอามาโปรโมทกันแล้วล่วงหน้า มันก็เลยทำให้หลายคนเชื่อว่ารัสเซียล้ำหน้ากว่าสหรัฐนี่เป็น สิบ ปี เพราะว่าสหรัฐไม่มีขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิก และจริงๆตอนนี้นะครับ รัสเซียก็กำลังเจอปัญหาการพัฒนาไฮเปอร์โซนิก เหมือนอย่างที่สหรัฐนี่เจอมาแล้ว เราจึงไม่เห็นขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกรุ่นใหม่ของรัสเซีย รัสเซียก็มีการจับนักวิทยาศาสตร์ในโครงการไฮเปอร์โซนิก แม้ไม่แน่ชัดว่าเป็นข้อหาอะไร แต่ว่าที่ชัดๆก็คือโครงการขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกของรัสเซียมีปัญหาแน่ๆ และคงเป็นแบบนั้นละครับ เราเห็นรัสเซียเอาขีปนาวุธคินเซาที่อ้างว่าเป็นไฮเปอร์โซนิกมาใช้กับยูเครน แต่ก็มีข่าวว่ายูเครนนี่สกัดได้เรียบ ก็แสดงว่าโครงการไฮเปอร์โซนิกของรัสเซียไม่บรรลุวัตถุประสงค์ สเปคสูงประสิทธิภาพต่ำ ก็ถือว่าล้มเหลวนะครับ สหรัฐคงไม่แปลกใจ เพราะว่าผ่านเรื่องแบบนี้มาแล้ว รู้มานานแล้วแต่ว่าไม่พูด ปล่อยให้รัสเซียเจอกับตัวเองนะครับ กองเชียร์รัสเซียก็น่าจะรู้ว่าไฮเปอร์โซนิกตอนนี้รัสเซียยังไม่มี ที่รู้ๆแล้วก็ฟังมาว่ามีความเร็วเก้ามัคสิบมัคไม่มีระบบป้องกันใดสกัดได้ มันยังเป็นแค่จินตนาการอยู่ ยังอยู่ในขั้นตอนการศึกษาวิจัยตามรอยของสหรัฐ ส่วนขีปนาวุธคินเซา แอดมินเล่าไปแล้วว่าเป็นการเอาขีปนาวุธอิสกันเดอร์มาลดน้ำหนักหัวรบ แล้วก็เพิ่มแรงขับ แล้วก็ modify ให้ปล่อยจากเครื่องบินได้ ก็เพื่อเพิ่มพิสัยทำการ เอามาใช้จริงก็ไม่ค่อยได้ผลนะครับ เพราะว่าความเร็วยังไม่ถึงระดับไฮเปอร์โซนิกตามคำกล่าวอ้าง เรื่องขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิก จริงๆสหรัฐเลิกโครงการนี้ไปแล้ว แต่รัสเซียกับจีนพูดเยอะแล้วครับ สหรัฐยังกลับมามีโครงการไฮเปอร์โซนิกนี้อีกครั้ง และก็ทดสอบสำเร็จไปแล้วสองครั้ง ในปี สองพันสิบเจ็ด แล้วก็ปี สองพันยี่สิบ มีแผนเข้าประจำการในปี สองพัน ยี่สิบสาม จะติดกับเรือพิฆาตและก็เรือดำน้ำแต่ว่าการเข้าประจำการถูกพับไว้ก่อนในตอนนี้แอดมินก็สรุปว่าสหรัฐก็ยังไม่ประจำการนะครับอาจจะมาจากความไม่เสถียรต้องปรับปรุงอีกอันนี้จากข้อมูลไฮเปอร์โซนิกของสหรัฐมีน้ำหนัก เจ็ดพันสี่ร้อย กิโลกรัมมีพิสัยทำการ สามพัน กิโลเมตรมีความเร็ว สิบเจ็ด มัคหรือว่าประมาณ สองหมื่นแปดร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงราคาลูกละ สี่สิบเอ็ด ล้านดอลลาร์หรือว่าประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย กับอีก แปด ล้านบาทเป็นลูกใหญ่นี่พอสมควรนะครับแน่นอนว่าติดหัวรบร้ายแรงได้อยู่แล้วแต่มันก็ไม่ชัดเจนในการนำเข้าประจำการแต่ให้รู้ไว้ว่าสหรัฐก็มีไฮเปอร์โซนิกรัสเซียจะมาล้ำหน้ากว่าเป็นสิบปีมันก็เกินไปนะครับยิ่งเห็นสภาพรัสเซียรบในยูเครนแล้วก็ท้อใจกองเชียร์นี่ไม่น้อย อีกอย่างที่รัสเซียพยายามเอาชนะก็คือขีปนาวุธอากาศสู่อากาศพิสัยไกลก็คือขีปนาวุธที่ใช้กับเครื่องบินคำพูดที่ว่าเครื่องบินของตะวันตกถูกจัดการตั้งแต่ไม่ได้ขึ้นบินเพราะว่ารัสเซียมีขีปนาวุธระยะไกล สี่ร้อย กิโลเมตรความจริงก็คือรัสเซียยังพัฒนาไม่เสร็จยังไม่มีนะครับและความจริงระยะ สี่ร้อย กิโลเมตรเครื่องบินของรัสเซียจะมาจัดการในสนามบินได้ยังไงเครื่องบินรัสเซียจะโดนระบบป้องกันก่อนนะครับตอนนี้รัสเซียมีขีปนาวุธอากาศสู่อากาศระยะไกลก็คือ อาร์ สามสิบเจ็ด เอ็ม ที่มีระยะ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสามร้อย กิโลเมตรกว่าๆเท่านั้นมีความเร็ว เจ็ดพันสี่ร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ว่ามันลูกใหญ่มากนะครับมีน้ำหนักถึง ห้าร้อยสิบ กิโลกรัมเครื่องบินรบทั่วไปอย่าง su27 su30 su สามสิบสี่ su35 บรรทุกได้ไม่เกินสองลูกแล้วก็จะขาดความคล่องตัวตอนนี้รัสเซียจึงให้มิกสามสิบเอ็ดมาแบก อาร์ สามสิบเจ็ด เอ็ม แล้วก็ปล่อยจากนอกระยะเท่านั้นมันมีข้อจำกัดในการใช้งานนะครับ ที่รัสเซียมีโครงการพัฒนาก็คือขีปนาวุธอากาศสู่อากาศระยะ สี่ร้อย กิโลเมตรที่มีขนาดเล็กลงมากว่า อาร์ สามสิบเจ็ด เอ็ม พอๆกับ เอ ไอ เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ ให้เครื่องบินรบพกติดตัวได้โดยไม่หนักจนเกินไปนะครับแต่รัสเซียก็ยังทำไม่ได้ส่วนตะวันตกมีแค่ เอ ไอ เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ ดี และก็ Meteor ที่มีระยะประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรเท่านั้นเพราะว่าต้องการไม่ให้น้ำหนักขีปนาวุธเยอะจนเกินไป เอ ไอ เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ มีน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสอง กิโลกรัม Meteor มีน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโลกรัมมันเบากว่า อาร์ สามสิบเจ็ด เอ็ม ที่มีน้ำหนัก ห้าร้อยสิบ กิโลกรัมเยอะและขีปนาวุธระยะไกลมีโอกาสสำเร็จเพียงแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นยิ่งเจอกับเครื่องบินรบที่มีอุปกรณ์ทันสมัยขีปนาวุธระยะไกลโอกาสสำเร็จนี่น้อยมากเพราะฉะนั้นเครื่องบินรบจะติดขีปนาวุธพิสัยไกลแค่สองลูกนอกนั้นจะเป็นพิสัยใกล้ทั้งหมดพิสัยใกล้ก็คือระยะประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ กิโลเมตรโอกาสสำเร็จอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เป็นขีปนาวุธแสวงความร้อนส่วนขีปนาวุธพิสัยไกลนำทางโดยเรดาร์โอกาสโดนแจมเรดาร์หรือว่ารบกวนสัญญาณก็มีสูงโอกาสสำเร็จก็จึงน้อยนะครับ นึกภาพนะครับ su35 บรรทุก R สามสิบเจ็ด เอ็ม มาสองลูก แล้วก็บรรทุกได้แค่นั้น เพราะว่าน้ำหนักเกินแล้ว มาเจอกับ เอฟ สิบห้า Eagle ที่มี เอ ไอ เอ็ม ไนน์ เอ็กซ์ พิสัยใกล้ สิบ ลูก su35 ปล่อย R สามสิบเจ็ด เอ็ม ก่อน จากระยะ สามร้อย กว่ากิโลเมตร โอกาสพลาดเยอะมากนะครับ เอฟ สิบห้า รู้ตัวก่อนแน่ๆ หลบได้ หลังจากนั้น su35 ก็จะโดน เอฟ สิบห้า ไล่ทุบอย่างเดียว เพราะว่ามีขีปนาวุธเยอะกว่า เพราะฉะนั้นรัสเซียจึงต้องการพัฒนาขีปนาวุธให้เล็กกว่า R สามสิบเจ็ด เอ็ม เพื่อที่จะบรรทุกขีปนาวุธได้เพิ่มขึ้น แต่ว่าคงพิสัยไว้ สี่ร้อย กิโลเมตร แต่ก็ยังทำไม่เสร็จนะครับ ส่วนตะวันตกมีแค่ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตร จาก เอ ไอ เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ ดี แล้วก็ Meteor ด้วยขนาดได้แค่นี้แหละครับ ถามว่าจะขยายร่าง เอ ไอ เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ กับ Meteor นี้ได้ไหม ให้มันได้ระยะ สามร้อยถึงสี่ร้อย กิโลเมตร มันก็ทำได้นั่นแหละครับ แต่ว่าจะสูญเสียปริมาณที่บรรทุกได้ เพราะว่าน้ำหนักขีปนาวุธจะเพิ่มขึ้น ต้องลดจำนวนการบรรทุกลงมานะครับ มันได้อย่างสีอย่าง แต่ถามว่าตะวันตกมีโครงการขีปนาวุธพิสัยไกลกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรไหม คำตอบก็คือไม่มีนะครับ เพราะมองว่าโอกาสสำเร็จน้อยจากการจัดการจากระยะไกล ไม่รับประกันความสำเร็จ มาเน้นความแม่นในระยะ สี่สิบถึงห้าสิบ กิโลเมตรมากกว่านะครับ ส่วนรัสเซียสู้ระยะใกล้ไม่ได้แล้วครับ ก็ต้องมาหวังจากระยะไกล นั่นคือเรื่องราวนะครับ แต่ล่าสุดสหรัฐหันมาให้ความสนใจขีปนาวุธอากาศสู่อากาศระยะไกล แต่ก็ไม่ได้มีโครงการใหม่อะไรนะครับ เป็นการ modify ขีปนาวุธที่มีอยู่แล้ว เอามาใช้ก็คือ sm-6 หรือว่า Standard Missile หก จริงๆแล้วมันเป็นขีปนาวุธพื้นสู่อากาศ เป็นระบบป้องกันที่ติดบนเรือรบ มีน้ำหนัก หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัม มีพิสัยอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบ กิโลเมตร มีความเร็ว สี่พันสองร้อยแปดสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง สหรัฐเอา sm-6 มาติดกับเครื่องบิน super hornet นี่เป็นครั้งแรกนะครับ เกิดขึ้นในการซ้อมรบลิมแพคในฮาวาย ก็เป็นที่น่าสนใจว่าสหรัฐจะใช้เป็นขีปนาวุธอากาศสู่อากาศพิสัยไกล ที่จะนำไปสู้กับ R สามสิบเจ็ด เอ็ม ของรัสเซียนี่หรือไม่ อันนี้ถ้าเอาไปใช้นะครับ sm-6 เหนือกว่า R สามสิบเจ็ด เอ็ม เรื่องพิสัยทำการ แต่ถ้าพิจารณาแล้วน้ำหนักของ sm-6 อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัมมันหนักมาก ขนาด super hornet ก็ยังบรรทุกได้แค่สองลูกเท่านั้น การจะนำ sm-6 ไปต่อสู้กลางอากาศไม่เหมาะแน่ มันขาดความคล่องมันเสียเปรียบเลยครับ มันหนักกว่า R สามสิบเจ็ด เอ็ม เป็นสามเท่า และคนที่เอา sm-6 มาใช้ในครั้งนี้ก็คือกองทัพเรือ จุดมุ่งหมายก็คือทำลายเรือผิวน้ำจากระยะไกลมากกว่านะครับ จากปกติ sm-6 นี้ติดบนเรือ มีพิสัย สี่ร้อยหกสิบ กิโลเมตร เพราะว่าเรดาร์เรือมีขนาดใหญ่ แต่ว่าเอามาติดกับ super hornet พิสัยก็คงไม่ถึง สี่ร้อยหกสิบ กิโลเมตร คงลดลงเยอะ เพราะว่าเรดาร์ของ super hornet มีขนาดเล็ก แม้ขีปนาวุธจะมีเรดาร์ในตัว แต่ก็มีขนาดเล็กมากนะครับ เป็นแบบ Semi Active Radar Homing การนำทางเบื้องต้นต้องอาศัยเรดาร์ตัวใหญ่อยู่แล้ว อันนี้พิจารณาแล้ว sm-6 มาติดกับ super hornet ในครั้งนี้ไม่ได้มีแผนจะเอาไปสู้กับ R-37M ของรัสเซีย เป็นการประยุกต์ใช้ในกองทัพเรือของสหรัฐนี้เท่านั้น ไม่เกี่ยวกับกองทัพอากาศนะครับ และจุดมุ่งหมายคือทำลายเรือผิวน้ำสกัดขีปนาวุธลูกใหญ่ๆ มากกว่าจะเอาไปต่อสู้กลางอากาศ sm-6 น้ำหนักมันเยอะไป ข้อเสียมากกว่าข้อดี ถ้าเอาไปรบกลางอากาศนะครับ สรุปรูปแบบของสหรัฐผ่านการวิเคราะห์มาแล้ว ส่วนรัสเซียกับจีนยังอยู่ในช่วงการค้นหายังไม่นิ่ง ยังไม่ได้ตกผลึกนะครับ สุดท้ายแล้วรัสเซียกับจีนจะรู้ว่าที่ตัวเองทำอยู่ในตอนนี้สหรัฐผ่านมาหมดแล้ว เจ็บมาก่อนแล้วหลายสิบปี แต่รัสเซียกับจีนเพิ่งมาเห่อเท่านั้นเองนะครับ